วิธีการ เซ็นรับเอกสารฟรีลุกหรือว่าเซ็นรับกรมธรรม์ ให้เข้าไปที่แอป AIA iService ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเลือกที่กรมธรรม์ของฉัน ในแอป จะขึ้นรายละเอียดของกรมธรรม์ทั้งหมดที่มี ให้เลือกกรมธรรม์ที่เราต้องการดำเนินรายการตัวอย่างเช่น AIA ตลอดชีพตัวกลางนะครับ ตัวนี้เป็นกรมธรรม์เล่มใหม่ที่ยังไม่ได้มีการ เซ็นรับเอกสารในระบบ ให้ทำการเลือกที่กรมธรรม์ ใน รายละเอียดนะครับจะระบุชื่อผู้เอาประกันเลขที่กรมธรรม์สถานะวันที่ของกรมธรรม์และรายละเอียดอื่นๆนะครับ ซึ่งกรณีเป็นกรมธรรม์ใหม่จะมีข้อความแจ้งเตือนการตอบรับกรมธรรม์ประกันภัย ตรงนี้นะครับซึ่งหากได้รับเล่มกรมธรรม์แล้วกรุณาคลิกตรวจรับกรมธรรม์เลขที่ T236219010 นะครับ ให้คลิกเพื่อทำรายการ ครับ ให้ตรวจสอบรายละเอียดนะครับอย่างเช่นวันที่ที่ได้รับเอกสารนะครับ ตรงนี้ติ๊กได้รับกรมธรรม์แล้ว ติ๊กข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขครับ แล้วก็กดถัดไป ตัวนี้นะครับจะมี OTP ส่งไปถึง ลูกค้านะครับ ให้กดถัดไปนะครับเพื่อรับ OTP ตัวนี้จะมี OTP เด้งเข้ามานะครับก็คือ 759578 แบบนี้นะครับ ใส่ OTP เสร็จเรียบร้อยกดถัดไปครับ
เข้าเร็ว
อันนี้ก็จะสิ้นสุดนะครับก็ถือว่าได้ทำการตอบรับกรมธรรม์เรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาที่หน้าแรกได้เพื่อตรวจสอบข้อมูล อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับความคุ้มครองชีวิตนะครับ AA อันนี้จะเป็นรายละเอียดกรมธรรม์ทั้งหมดที่มีนะครับ โอเค